อ่ะ ให้อาจารย์เป็นคนเก็บค่ะ เพราะมีเพิ่งเจอดอกตูมค่ะ ให้อาจารย์เก็บ
ถ้างั้นแถวนี้มันเกิดอยู่เนาะ
เกิดที่
เดินหาแถวนี้หน่อยไหม
เอาก็ ก็เราหาแล้วไง
ไม่ตรงนู้นเราลงไปเลย
อ่า
เดี๋ยวถ่ายก่อนแค่นี้ โทรศัพท์ก็ใหญ่เกิน ออกกำลังกายบ่อยๆตอนเช้า
อากาศบริสุทธิ์เลย เนี่ย เห็ดคันร่มค่ะ
เห็ดร่มเห็ดร่ม
เออ <laughs> อยู่ อยู่เมืองนอกเห็นเห็ดมันเห็นทอง <laughs> เอ้ยเนาะ เนี่ยเขาขึ้นมากันแล้ว อาป้าจัดการเชือดเลยค่ะ
วันนั้นเธอกินได้เธอเคยกินแล้วใช่ไหม
เคยแล้วค่ะ ก็วันนั้นที่หนูไปเก็บมาจากเบิร์นไง มันเป็นตระกูลเห็ดดินป่ะเห็ด ไหนดูสิ โอ้ยสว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 ยเออ เนี่ยใช่เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวหาต่ออีกกัน โอเค ดอกเนี่ย ดอกนี้สวยมาก บานละ อู้ ป๊อดป้า ขอดูหน่อยป้า ยกใส่ ป้ายกสูงไป อันนี้นะเอาเอาเอาท่านด้านหน้าให้หนูดูหน่อย โอ้โห สวยว่ะสวยสวยสวยมากๆเลย ไป อาจารย์ไปลองกินก่อนเด้อ
เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ
เออ เดี๋ยวจะให้ดูเห็ดร่มที่กินได้กับเห็ดร่มพิษนะคะ ดู
ไม่รู้มันพิษหรือมันเป็นอะไรเราไม่รู้จัก
ดูดูความต่างมันสิ เนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันเป็นสีน้ำตาล ตรงนี้มันไม่ใช่อ่ะ แล้วแล้วขา เดี๋ยวเอาขามาดูสิป่ะ ขามันไม่เหมือนกัน เดี๋ยว นะ มันคล้ายมากคนเขามันเป็นเห็ดคู่แฝดนะ อันนี้มันขาว
มันใช่ไหมล่ะถ่ายดูสิ
มันขาว เอาเอาเอาขาไอ้ขานี่มันเออ เนี่ย มันต่างกันป้า เห็นป่ะล่ะ แต่มันเป็นเห็ดคู่แฝดเขาบอกว่ามีเห็ดคู่แฝดนี่แหละ เห็ดร่มพิษกับเห็ดร่มกินได้เนี่ย
ไม่รู้
เออ ลักษณะมันเหมือนกันเลยนะเนี่ย
มันเหมือนมากแต่ไม่รู้
เดือนมากอ่ะ แต่อันนี้นะเห็ดเห็ดเห็ดร่มพิษนะคิดว่า เห็ดพิษอันนี้กินไม่ได้ เพราะว่าถ้าเห็ดดอกมันตูมเป็นสีน้ำตาล มันขึ้นมาเป็นสีน้ำตาลนะมันถึงจะใช่ป่ะ อาจจะพามาดูเห็ดคู่แฝดค่ะ
มันแฝดหรือมันเป็นอะไรเราก็ยังไม่แน่ใจเนาะ
เออ แต่ที่แน่ๆไอ้ข้างที่เป็นสีน้ำตาลนี่กินได้เห็ดร่ม
ฮะ
ไอ้สีขาวนี่ไม่มั่นใจค่ะ
ฮะ
ไม่มั่นใจนะคะ ว่ากินได้ไหม
ในนางเห็นไหมเห็นไหมแต่ตรงรูปไปอันนี้อันใหม่นี่
เนี่ยดูความแตกต่าง
มันเป็นตากินได้ไหมยันขาวอ่ะ
อันนี้ อันนี้เนี่ยกินได้ค่ะเนี่ย
ยันสี สีสีสีน้ำตาลน่ะ
อันนี้เช็คแล้วแต่ไอตัวนี้ ขึ้นป้าหายแล้วนะ ไอตัวสีขาวนี่ บ่มั่นใจเด้อค่ะเด้อนี่ดู มันเหมือนกันมากเลยนะเพื่อนๆต้องระวังนะคะเก็บเห็ดนี่ต้องระวังอย่างมากเลยเนี่ย
เก็บ
เออ ต้องระวังอย่างมากเลยนะคะนี่ เหมือนกันมากเลยแต่มันจะมีชนิดหนึ่งเป็นพิษอีกชนิดอีกอีกตัวหนึ่งเป็นพิษอีกตัวหนึ่งกินได้อะ ไอ้ฝั่งสีน้ำตาลนี่กินได้ไอ้สีขาวนี่ไม่มั่นใจ ดูกันดีๆเด้อ
ทรงทรงคู่แฝดของเฮ็ดร่มเลย
ไอ้ตัวนี้น่ะกินได้ค่ะเห็ดร่มตัวนี้น่ะกินได้เนี่ยในตะกร้าที่เราเก็บมาเนี่ย
อ๋อเก็บทรงอะไรใช่ไหม
แต่มันมีไอ้อีก จำพวกหนึ่งน่ะมันเหมือนเห็ดแฝดน่ะ อืม ส่ง <laughs> อาจารย์อาจารย์ก็ไม่แน่ใจอาจารย์บอกเช็คกับเพื่อนก่อน เพื่อนๆดูกันดีๆเด้อค่ะเด้อ เก็บเห็ดน่ะ
ที่ไหนอันคู่แฝดมาอันไหน
เนี่ย พี่น้องเบิ่งติละมันคือกันคักอีหลีเด้เนี่ย โอ้โหแต่ป้ามันเหมือนมากเลยนะเนี่ย โอ้โห โอ้ชาวบลาวังนี่ ตุยนะคะเนี่ยตุยนะคะเก็บไปกินนี่ตุยอย่างเดียวนะเนี่ย หรือหรือถ้าใครเคยกินเห็ดแบบนี้เม้นบอกด้วยนะคะ เออใครเคยเห็นเคยกิน มันใช่เห็ดร่มไหมเนี่ย หรือมันเป็นคู่แฝดมัน แฝดอีกตัวน่ะแฝดนรกค่ะ แต่ ไอตัวสีน้ำตาลดอกใหญ่ๆน่ะกินได้อันนั้นแฝดสวรรค์ไอตัวนี้น่ะต้องเป็นแฝดนรกน่ะ ดูกันดีๆเด้อพี่น้องเอ๋ย เนี่ย แฝดนรกแน่นอนเนี่ยดอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยจริงเนี่ยเนี่ย เหมือนกันมากเลยอะเนี่ย เนี่ย เหมือนจริงๆอะเนี่ย เนี่ยแฝดนรกค่ะตัวนี้ไม่ใช่แฝดสวรรค์แน่นอนค่ะ เหรอ ป้า อาจารย์ป้าบอกว่าเต็มเลยทางโน้นน่ะ อุ้ย มันกินได้เปล่าป้า ทำไมมันเหมือนกันอย่างนั้นน่ะ ป้าด ดู
สี่ห้าหกดอก
อุ้ย โอ้แต่ไม่ใช่หรอกป้าขามันเล็กเรียวกว่า เนาะ ดู
โอ้ยเสียดายว่ะ
ฮะ
มันไม่ดำอ่ะมันขาวอ่ะ
มันไม่ใช่เป็นสีน้ำตาลไอตัวนี้อ่ะป่า
ก็นั่นแหละ
ไอตัวนี้มันใช่เปล่าวะเนี่ย
ไม่ใช่มันอันเดียวกันหมดเลย
โอ้โหแฝดนรกหมดเลยขึ้นตรงนี้
เยอะมากเลยอ่ะ
เอ้ยตาย
ป่าตรงนี้เยอะมากเลย
ดู
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้แล้วมันดันบอกว่ามันมีคล้ายๆกันน่ะเป็นคู่แฝดที่แบบกินไม่ได้อ่ะ เห็ดพิษน่ะ toxic มากเลยเขาบอก เออไม่รู้แหละไม่เอาไม่มั่นใจไม่กินค่ะช่วยกันดูหน่อยสิเนี่ย เข้ามาใกล้ๆดิป่ะ เนี่ย ซอยข่อยเบิ่งแน่พี่น้องมันกินได้อยู่บ่เนี่ย แต่มันไม่เหมือนกันนะ
ดอกนี้ก็แซ่บ
เออเนี่ย ไอตัวนี้เนี่ย เบิ่งเนี่ย ป้า เห็นชัดไหม
อ่า
ไอตัวนี้เนี่ยเห็นไหมขามันจะเป็นสีน้ำตาล
แต่เธอดูซิว่าสีมันก็ผิดกัน
เออแล้วอันนี้สีขาวดูมันคล้ายกันมากเลยนะนี่หรือถ้าใครเห็นต่างเคยกินไอ้ดอกทรงนี้น่ะบอกคอยแน่คอยสิมาเก็บ เออคอยกับย่านตายเนาะ
ย่านตายแต่อยากกิน
เอออันนี้แฝดอันนี้มันแฝดขึ้นสวรรค์อันนี้แฝดพาลงนรกเนี่ยตัวนี้ใช่แน่เลยเออโอ้ย
โอเคสีมันผิดกัน
เออมันผิดกันมากเลยนะ
เออโอเค
แล้วขาไป
ไป
ดูกันดีๆนะจ้ะ ไป
จินีวาใช่ไหมนั่นน่ะ น้ำพุเรา
น้ำพุใช่
ข้างล่างเป็นจินีวานะ
อือฮึ เซเลบ ตรงโน้นน่ะสัญลักษณ์น้ำพุไหนอ่ะหาดูดิ นอนไงน้ำพุน่ะเจนีวาทะเลสาบเจนีวาค่ะ ฮะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ถ่ายตรงนี้ไปให้ดู นั่นน่ะทะเลสาบเจนีวาค่ะ เมืองเจนีวานะคะ พากันมาหาเห็ดทีไรทะเลทลายทุกทีไปอย่างอื่นตลอด <laughs> พาป้ามาเที่ยวพาอาจารย์ป้ามาดูเห็ด ไปเจอเห็ดแฝดนรกเข้า <laughs> จะไปที่อื่นค่ะ โอ้ยบรรยากาศสวยดี โอเค เอาวิวมาให้ดูสวยๆค่ะ อืม คนละมุมกับเมื่อวาน คนละมุมค่ะ คนละมุม รำคาญเสียงรถมอเตอร์ไซค์ เพื่อนๆคะ ต้องระวังนะคะ สรุปว่า เห็ดคู่แฝดของเห็ดร่มก็คือลักษณะมันจะต่างกันตรง เห็ดร่มที่กินได้ไม่มีพิษ ขาจะลายและก็จะยาวกว่าค่ะ แต่ถ้าเป็นเห็ดคู่แฝดนรกอีกตัวข้างๆกันน่ะขาสั้น และก็ขาจะไม่ลายค่ะ ถ้าดูในคลิปนะคะจะเห็นความแตกต่างดอกที่บานแล้วก็จะบานใหญ่มากและขายาว เพราะฉะนั้น เพื่อนๆต้องระวังนะคะ ถ้าจะเก็บเห็ดร่มนะคะ ถ้าไม่แน่ใจอย่าเก็บนะคะ หรือถ้าจะเก็บ ให้มีถุงกระดาษอีกอันนึงแยกเอาไว้ค่ะ อย่าเก็บปนกันแล้วเอาไปให้เขาเช็คอีกทีหนึ่งนะคะ ต้องดูดีๆค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็จะพอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ